สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ เจ็ดโมงครึ่ง วันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผมอยู่ที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็มาลงพื้นที่กับกระทรวง ดี อี นะครับ ผมจะพาท่านไปรับประทานอาหารเช้าที่บ้านริมคลองนะครับ ดูว่าเขาเลี้ยงอะไรนักท่องเที่ยวกันบ้างครับก็เดินมาที่ล็อบบี้ฮะ นี่ครับบ้านริมคลองโฮมสเตย์นี่ก็คลองผีหลอกนะครับ ทางซ้ายมือของผม นี่ครับ ดูอาหารเช้านี่จุดต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ ก็จะมีกาแฟสดมาสักแปดโมงมั้งใส่บาตรใส่บาตรครับ อาหารเช้านะครับ นี่มีปลาท่องโกปลาท่องโกข้าวต้มนะครับ แล้วก็กาแฟ แล้วก็มีแบบน้ำตาลมะพร้าวไซรัปให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ เป็นขนมปังเบาๆสบายๆครับ เป็นวันจันทร์นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ สวัสดีครับ พี่เล็ก พี่เล็กมาดูลูกค้าแต่เช้าเลย ไปไหนมาพี่
มาใส่บาตรกัน
เหรอครับ
ค่ะ แล้วก็กำลังจัด
พี่ซื้ออะไรมากินเนี่ย อ๋อ นี่ใส่บาตร
จัดอาหารใส่บาตรค่ะ
หัวร้อนเลย
ค่ะ ต้มทำยัง
มีต้มอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่าต้มต้มน้ำขิง
โอ้ว้าว นี่ฮะ บริการนักท่องเที่ยวต้มน้ำขิง
ทานไหมอ่ะ
ใส่บาตร
แต่หนึ่งมื้อพุธคะ
ผมเหรอ
ค่ะ หนูก็ว่าลืม น้องอันนี้ ยิ่งกับเราอีกวัดช่องลมอ่ะ สุดจะรวยเลยอ่ะ
เป็นข้าวต้มนะครับ เบาๆ ยามเช้าครับ ข้าวต้มทะเลครับ รสชาติอร่อยมากเลย เบาๆนะครับ นี่คืออาหารเช้าของ บ้านริมคลองโฮมสเตย์นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วเชิญเพื่อนๆมาเที่ยว บ้านริมคลองโฮมสเตย์และแหล่งท่องเที่ยวบริเวณ นี้กันนะครับ ในจังหวัดสมุทรสงครามนี่อยู่ ห่างจากตลาดลงหุบไม่เกินสามกิโลครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ โอ้โห ดริปกาแฟเองเลย นี่ฮะฮะผู้ก่อตั้งพี่เล็กทริยดา เอกแก้วนำชัยดริปกาแฟเองให้ทานเลยครับ โอ้โห ให้ดื่ม เรียกไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
หา
เรียนที่ไหนมาครับ
เรียนกับปู่กับย่า มาแล้วเราก็ใช้หลักการ
เตี่ยแก้วอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ใช้หลักการของเตี่ยเนี่ยค่ะมาทำเป็นกาแฟดริป
ครับ
คือมันมันถามว่ามันแตกต่างไหมมันไม่ได้แตกต่างนะคะ เบิร์นน้ำซะหน่อยให้มันร้อน ให้มันร้อนพอมันร้อนแล้วเนี่ย กาแฟโบราณนะคะเขาจะใช้นี่แต่ถ้าเรามีเครื่องดริปมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ได้คิดแพงนะคะ
อ่าเพื่อนๆฮะ ถ้าเกิดใคร อยากจะทานเป็นกาแฟดริป ยามเช้านะครับ ที่ บ้านริมคลองโฮมสเตย์ก็จะต้องจ่ายเพิ่ม สี่สิบ บาทนะครับ เป็น ราคาที่
มิตรภาพ
มิตรภาพ <laughs> เออไม่รู้จะใช้ยังไงนะ ราคามิตรภาพ โอ้โห ละเอียดอ่อนมากทุกขั้นตอน นี่ครับ เพิ่มอีก สี่สิบ บาท
ขอโทษนะคะจะใส่น้ำน้อยไป มากไปหน่อยเปล่าไม่รู้กาแฟอาจจะจืด
นี่ฮะ มาแล้ว กาแฟดริป มาเรียบร้อยครับ
ใช่ไม่ต้องกลับเลยไม่ต้องจอง
นี่เป็นกับน้ำตาล
คือเจ็ดไม่ต้องกลับเลยนะ เจ็ดไม่ได้พักใช่
น้ำตาลมะพร้าว
เดี๋ยววันที่แปดฮะเดี๋ยวผมไปนู่นถ้ำลงเนาะ
ไซรัป
อ่าไปถึงถ้ำลงนู่นก็พักคืนหนึ่งใช่ไหม
อย่างนี้ฮะ
ประมาณนั้น ผมไปถึง น่าจะไปถึง ไม่มีใช่ไหม
อ่า นี่นี่ฮะน้ำตาล ผมชอบอย่างนี้ อืม
เมื่อวานนี้อาหารเรามีเมนูอะไรบ้าง
โอ้โห กาแฟดริปอร่อยมาก เด็กชิมก่อน จิบหนึ่งจิบหนึ่ง จิบหนึ่ง
ไม่เป็นค่ะพี่เล็กไม่เอาค่ะกินไม่เป็น
จิบหนึ่งจิบหนึ่ง สุดยอดไหม สุดยอดมากฮะ กลมกล่อมมาก สี่สิบบาทครับ หอมสดชื่น ใจยามเช้าที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์สมุทรสงครามครับ